TG Know TG รู้ โลกรู้ EP 3 ทำมือถือหายต้องทำอย่างไร รวมวิธีตามหาโทรศัพท์หายฉบับปี 2022 มือถือหายปัญหาที่หลายคนอาจเคยประสบพบเจอกันมาบ้างแล้ว แต่ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดีกระวนกระวายไปหมด ว่าจะหาเจอไหม เพราะในมือถือเหมือนเป็นที่รวบรวมธุรกรรมต่างๆ ที่เรามีทั้งชีวิตไว้ในนั้น ถ้าหาไม่เจอแย่แน่ๆทำยังไงดี แจ้งความลงบันทึกประจำวันกับทางตำรวจก่อนแล้วกัน แต่ก็น่าจะมีหนทางอื่นที่สามารถทำได้บ้างล่ะน่าส่วนจะต้องทำยังไงบ้างนั้น ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่การตามหามือถือหายของ Samsung จะมีแอปที่ชื่อว่า Findmymobile ซึ่งใช้ได้ทั้งการค้นหามือถือแท็บเล็ต หูฟังและสมาร์ทวอทช์ของ Samsung ซึ่งมีวิธีการดังนี้ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ findmymobile.samsung.com จากนั้นให้ล็อกอินด้วย Samsung Account ของเครื่องที่สูญหาย เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วจะพบอุปกรณ์ทั้งหมดที่ลงทะเบียนด้วย Samsung Account ถ้าเครื่องนั้นๆ เปิดอยู่และยังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็จะแสดงในเมนู My Device ทางด้านซ้าย และแสดงข้อมูลของแต่ละเครื่องทางด้านขวาค่ะ หากต้องการสั่งงานมือถือในระยะไกล บนเว็บไซต์ มีเมนูย่อยๆ แสดงข้อมูลของแต่ละเครื่องทางด้านขวา โดยเราเนี่ยจะสามารถสั่งงานมือถือในระยะไกลได้บนเว็บไซต์เลยนะก็จะมีลิงก็คือการสั่งให้มือถือเล่นเสียงเรียกเข้า แม้จะตั้งโปรไฟล์เสียงแบบสั่นหรือว่าปิดเสียงไว้ก็ตาม Lock and Unlock คือการล็อกโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตผ่าน Find My Mobile ได้เลย หรือสั่งปลดล็อกก็ทำได้เช่นกัน Track Location ก็คือเราสามารถตรวจสอบพิกัดของมือถือเครื่องนั้นๆได้ทุกๆ 15 นาที Erase Data คือการสั่งลบข้อมูลในมือถือทั้งหมด หากทราบว่ามือถือตกอยู่ในมือของผู้ไม่หวังดีหรือโจรอะไรเงี้ยก็สามารถลบข้อมูลทิ้งได้หมดเลย Backup สำหรับสำรองข้อมูลในเครื่องทั้งหมดไว้ที่ Samsung Cloud หากลบข้อมูลทิ้งทั้งหมดก็สามารถดึงข้อมูลส่วนนี้มาใช้ได้เหมือนเดิม Extend Battery Life ก็คือการช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ให้นานขึ้น เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะสามารถตามหาเครื่องที่หายไปเจอได้ตอนไหน มันอาจจะดับหรือว่าเป็นอะไรไปก่อนอะไรเงี้ยเราก็สามารถเข้าไปแบบว่าใน Find My Mobile แล้วก็กดคำสั่งนี้ได้เลยค่ะ Retrieve Call Message ก็คือการที่เราเนี่ยสามารถเช็คบันทึกการโทรและข้อความในเครื่องได้สูงสุดถึง 50 รายการเลย ถ้าเราแบบมีข้อความหรือว่าอะไรในนั้นที่ระหว่างที่มือถือตัวเนี้ยมันสูญหายไปเรายังหาไม่เจอเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบว่าดูสิ่งเหล่านี้ได้ผ่าน Find Mobile เช่นกันแล้วก็ขอเสริมนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยสามารถตามหามือถือผ่าน Find Mobile จนพบพิกัดของเครื่องแล้วทางที่ดีเนี่ยเราควรจะไปแจ้งความตำรวจและนำพิกัดที่อยู่บนมือถือแบบเรียลไทม์ไปใช้เป็นหลักฐานเพื่อการตามหาเครื่องจะได้สะดวกและปลอดภัยมากขึ้น แล้วถ้าสมมติว่าเครื่องนี้หายไปจากการโดนลักขโมยจริงๆเราก็จะสามารถจับโจรได้แบบง่ายๆสบายๆไปเลย มาเริ่มกันที่การตามหามือถือหายของระบบ iOS กันเลยดีกว่า หากอุปกรณ์ iOS ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad และ iPod Touch สูญหาย สามารถตามหาได้ด้วยแอป Findmy ที่มีอยู่ในอุปกรณ์ iOS iPadOS macOS ทุกรุ่น หรือเข้าผ่านเว็บไซต์ icloud.com/find โดยมีวิธีการใช้งานดังนี้ หาก iPhone ที่สูญหายเปิดเครื่องอยู่ ให้ใช้อุปกรณ์ iOS เครื่องอื่นเปิดแอป Findmy หรือเข้าผ่านเว็บไซต์ icloud.com/find แล้วล็อกอินด้วย Apple ID ที่ใช้กับ iPhone เครื่องที่สูญหายเพื่อดูตำแหน่งพิกัดของเครื่องบนแผนที่ หากพบว่าเครื่องที่หายไปอยู่ใกล้ที่ที่คุณอยู่ก็สามารถเลือกให้ iPhone เล่นเสียงดังเพื่อหาตำแหน่ง หรือหากยังหาไม่เจอไม่ได้ยินเสียง ก็สามารถกดปุ่มไฟล์ในแอป Findmy ของอุปกรณ์ iPhone อีกเครื่องหนึ่งก็คืออาจจะยืมเพื่อนหรือคนข้างๆให้เขาแบบเมตตาช่วยตามหามือถือของเราให้หน่อย คือตัวแอปตัวนี้นะก็จะพาเราเนี่ยไปยังอุปกรณ์ที่สูญหายก็คือ iPhone ของเรานั่นเอง พร้อมทั้งเราก็ยังสามารถสั่งล็อกเครื่องจากระยะไกลด้วยรหัสและตั้งค่าให้แสดงข้อความแก่ผู้ที่พบเห็นเครื่องนี้ได้ แต่ถ้าหาก iPhone เครื่องนั้นถูกปิดไปแล้ว แนะนำให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. เปลี่ยนรหัสผ่าน Account ต่างๆ ที่มีอยู่ใน iPhone เครื่องนั้น โดยหลักๆ คือ Apple ID Facebook Twitter Instagram แล้วก็พวกแอปธนาคารอะไรที่สำคัญอย่างเงี้ยก็ควรจะแบบสั่งเปลี่ยนรหัสให้หมด 2. แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และนำหลักฐานที่แสดงตัวตนของเราว่าเราเป็นเจ้าของ iPhone ที่สูญหายจริงๆ เช่น กล่องแพ็กเกจใบเสร็จที่ซื้อมา หรือว่าเลขประจำเครื่อง IMEI อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาไปแสดงได้ และสำหรับมือถือ Android ยี่ห้ออื่นที่ไม่มีแอปติดตามมือถือก็ไม่ต้องน้อยใจไป เพราะว่ามือถือ Android ทุกรุ่นสมัยนี้เขาก็สามารถใช้งานผ่านแอป Find My Device ของ Google ได้เหมือนกัน โดย Google Find My Device สามารถใช้งานได้หลายอย่างทั้งเล่นเสียงเรียกเข้า สั่งการลบข้อมูลในเครื่องจากระยะไกล ล็อกเครื่องไม่ให้ผู้อื่นเปิดใช้งานได้ ตั้งค่าให้แสดงข้อความแก่ผู้ที่พบเห็นเครื่อง เช่น ใครพบเจอก็กรุณาส่งคืน ตามหาและแสดงพิกัดได้ทั้งมือถือแท็บเล็ตสมาร์ทวอทช์และอุปกรณ์ใดๆก็ตามที่ลงทะเบียนผ่าน Google Account ไว้นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่แสนจะง่ายมากๆก็คือ ก่อนอื่นให้เราเข้าที่หน้าเว็บไซต์ google.com/android/find จากนั้นล็อกอิน Google Account ที่ใช้กับมือถือ Android เครื่องนั้น เครื่องที่สูญหายค่ะ แล้วก็สามารถดูตำแหน่งของมือถือเครื่องนั้นๆ บนแผนที่และใช้ฟีเจอร์ต่างๆ ได้เช่นเดียวกับแอป Find My Device ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆ ในการตามหามือถือหาย ถึงแม้ว่าเหตุการณ์มือถือหายจะไม่ได้เกิดกับทุกๆคน แต่นี่ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ควรรู้ เพราะว่าวันหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นกับคนรอบตัว หรือตัวเราเองเจอเหตุการณ์นี้โดยไม่ทันตั้งตัวก็ได้ หากเราค้นพบวิธีติดตามและค้นหามือถืออย่างรวดเร็ว ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสที่จะตามหามือถือที่หายไปได้อย่างเร็วขึ้นแน่นอน